สุดยอดนะครับบรรยากาศเอซีครับ
เรียกชื่อมา ชื่อเรียกชื่อมาตั้ง
ทั้งตั้ม
สร้างตั้มสร้างพง
ทั้งพงอาคา
ไทยบ้านนอกมาเร็ว
อย่างนี้อยู่จะเอามาฟังมาฟังคนเราเนี่ย เอาเบาอีกเบาอีกคนมาได้ยินแล้ว
คนละ1,000 บาท
ครับครับ แม่วัน
ตั้ง
ให้รางวัลนะคะ
ตั้มพง
สร้างตั้ม
ต่อให้ไปซื้อยัง
สร้างพง ซื้ออะไรก็ได้นะคะ
เลยครับคนครับ
ครับขอบคุณครับคุณแม่ครับ
มาแล้วบอล
ให้รางวัลนะคะ
อีกคนนึงอยู่สอง
ยังอีก เอาจ้าเอาไปอีก
ไทยบ้านนอกอยู่ไหนไทยบ้านนอกนะ ไทยบ้านนอกช่างตั้มนะคะ แล้วก็ช่างพงนะคะ
คนครับคนครับ
รางวัลละ1,000
และ
นะครับคุณแม่อุไรวันครับ
ทางตั้มทางพงไทยท่านนะครับรับทั้งหมดครับ
ใช่ครับอันม่อนนั่นล่ะ
ครับ
ใช่เขา
คราวนี้ครับและทางไทยครับคนละ5 บาทครับคนครับ
เรื่องซื้อใช่อะไรหลายซื้อหลายจน แล้วก็มนเขาก็เปลี่ยน
ไทยบ้านนอกนะเมื่อกี้นะแม่เห็นอยู่นี่นะ
หัวเมียเขากันเนาะไทยบ้านนอก 4,000ละเด้อ4,000ละเด้อ ใช่ละใช่ละไทยบ้านนอก
เดี๋ยววิ่งไปตามก่อนค่ะเดี๋ยววิ่งไปตาม
มาไทยบ้านนอกมาดู มา
คุณแม่อุไรฝากมาให้คุณแม่อุไรวัน
เออท่านไทยคนครับเอาครับคน
แม่สังวานเด้อ ขอบคุณนะครับผม
ช่างนะครับ1,000 บาทนะครับ
เอาเดี๋ยวคอยให้เจ้าเนี่ยคอยให้เจ้าไปซื้อข้าวเขา
ขอบคุณนะคนครับ
ให้เจ้าให้เจ้า อันนั้นของยายอุไรนะ เจ้าชอบให้เขาให้คนกิน เจ้า
เฮ้ยครับคน
เราสวัสดีเมเดย์หน่อยนะเมเดย์สวัสดีค่ะ เมเดย์เขารวยแล้วล่ะ
มีหยอกหยอกนะคะมีหยอก
โอ้โหนี่ที่ยอครับคนครับ เห็นคนครับ
จ้ะ
ครับโอ้โห คนครับ
เดี๋ยวเจอกันนะ เจ้าสินั่งเมาอยู่
แม่อุไรวันคนนั้นหรือเปล่า
คนเดียวกันนั่นแหละที่จะไปทุกช่องเลย
โอ้ โนเจ้านั่นล่ะยังมาบอก
เดี๋ยวให้ดูใช่คนนี้ป่ะ
เจ้านั่นล่ะ
แมนแมน
ในพันในพันนี้ในพ้นนายใดคือเจ้าน่ะ
ใช่คนนี้ไหมอ่ะ
แล้วเราบอกพี่แบตเตอรี่น้องคุณรถเบามาเร็วๆอย่าฝากข้ามไผ ถ้านั่นบอกฝากนั่น อ๋อน้องสิกลับแล้วเดือนหน้า
ยกซองไหม
อันนี้ให้ใช่
เออครับใช่ใช่ครับ
เขาทำผ้าอยู่ อะไรจ้าพี่ จ้า
คนครับ
สวยนะคุณนายด้วยบ้านน่ะเขาเป็นคนสวยเห็นไหม เขาสวยเขาเป็นนางงามเขาเป็นนักร้อง
ตาครับนั่นอะไรนะ ครับ
พี่ดูใน YouTube นะพี่นะ
คนถ้าทำงานมันก็ย่อมมีผิดอยู่แล้วนะแม้ทั้งเดินยังสะดุดเลย
เฮ้ยจะบอกน้ำยัง2 เดือนละไหมก็เหรอ
ขอบคุณนะคุณนัทมนต์
สวัสดีจ้ะพี่สวัสดี
คุณชาญยุทธสวัสดีครับคุณชาญยุทธนะคุณโต้นะขอบคุณนะ
นึกจุดจบ
คุณใจลานะถ้าผมอ่านผิดก็ขอโทษขออภัยนะสวัสดีฮะ
โอ้ย
หัวใจสีแดงกับสติ๊กเกอร์เยี่ยมนะขอบคุณมากนะคุณสวนีสวัสดีครับคุณ
ยังไม่ได้ถ่ายรูปกับเมเดย์เลย เมเดย์ก็ดูอยู่นะดูประจำนะเมเดย์ก็ นิยมชมชอบอยู่นะ พี่เนงนั่นแหละเนงสวัสดีครับ มาถ่ายรูปกันเนี่ย มาถ่ายรูปน้ำข่อยแน่
โอ้โหนี่ครับ
หน้าอันหน้าไม้
โอ้โห เราไปติดแล้วครับ คนครับ มี
มาแม่ใครถ่ายรูป
ทำ ทำครับครับ
กับ
คนครับ คนครับเดินกราบ
ข้างหลังนี่มาตลาด อยากให้เพื่อนๆมาด้วย
คนครับ
น้าไหมกับมาน้ำเด้อ
ทุกคนคนครับ
ขอบคุณมากนะครับนะผมก็เดาๆเอา ขอบคุณนะ
ความสุขนะ
เอาเลยครับครับครับ
เรื่องเขาก็ได้เข้าไกลพูดอันนี้ ไม่ได้เพิ่งมานะ เที่ยวมา จ้า จ้า ตลอด
โอเคครับ ที่นั่นครับโอเคครับ คนครับโอเค
ยังไม่เสร็จนะ
ให้กำลังใจกัน
นะครับ
น้องเมย์ยังไม่เสร็จ
เอาเมื่อกี้ถ่ายไม่ติด
ขอบคุณทุกคนครับ
ถ่ายไม่ติดถ่ายใหม่ถ่ายใหม่
110 ท่านกับ474ไลค์นะ FC ฮะ
นี่ว่างอยู่เด้อเดี๋ยวมา น้องมี่ มาจากฟลอริดา
โอ้มาจากฟลอริดา
นะครับ
ผมก็ไม่รู้นะเคยดูแต่หนัง
ยายสังวาน
ใช่ใช่
เคยดูแต่หนังเขาบอกฟลอริดาก็ฟลอริดา ไม่รู้ ขอบคุณนะ
ในกรุงเทพมีโรงหนังฟลอริดา
ฟลอริดาส้มเยอะนี่ไม่ใช่แคลิฟอร์เนียนะ
แคลิฟอร์เนียส้มปลูกส้มไม่ใช่เหรอ
ฟลอริดานี่อะไร
ผมไม่รู้
ไอ้ฐานทัพไอ้กองทัพอากาศว่ะ
ไม่รู้
เฮ้ย
เยอะ
ไม่
ก็นี่ไงก็ไอ้อะไรนะ
หนัง
ไอ้กล้วยด่างฟลอริดา
Area 51น่ะ
กล้วยด่างฟลอริดานะผมรู้จักอยู่
เออ
แล้วก็รักเวกัส รู้ เพราะดูหนังบ่อย
ใช่
ไม่มีวาสนาได้ไปเหยียบหรอกครับ
ต่าง ดาวอ่ะต่างดาวไปเยอะฟลอริดา
คุณลีฮะน้องเหน่งเมเดย์ฮะเขาเรียนนะ
ครับ
เขาเก่งมากฮะแต่น้องไม่เคยโอ้อวดเลยฮะภาษาก็เก่งค่ะฮะก็มีน้ำใจ
ครับครับ
เวลาผมมีปัญหาเรื่องโทรศัพท์วิ่งไปเนี่ยทุกครั้งนะ ขอบคุณนะ คุณดวนใจเดี๋ยวคุณดวนใจผมก็เคยเยี่ยมนะคุณประสิทธิ์ตัวเดียวคุณประสิทธิ์นะก็ยังเหลือนะต้นมะพร้าวกับลิงขอบคุณคุณประสิทธิ์ คุณหวานหวานเลยเนี่ยคุณหวานหวานผมเข้าใจพลังบวกขอบคุณมากนะครับคุณหวานหวาน
ก็ได้ที่เป็นบอกยายบ้านยายสังวานเนี่ยไม่กินดี
ส่งให้แล้วเด้อออเดอร์
ไม่กินเหล้า
โอเคขอบคุณ
ส่งให้แล้ว
เป็นแม่บ้าน เป็นแม่บ้านปลูกดอกไม้ปลูกสวนไม่กินเหล้า
คุณโอ๊ตสวัสดีคุณโอ๊ตว้าวฮะสวัสดีคุณโอ๊ตนะขอบคุณนะ
เขาไฮโซ
คุณแอนดี้
ครับ
อ๋อ คุณน้องนางสวัสดีครับพี่แดงพี่เจนนะฮะนั่งฟังตั้งนานนะขำพี่แดงฮะอ่านไปหัวเราะ
ขอจบคลิปไทยนี้นะครับทุกคนครับ
ติดติดตกตก